เรื่องนี้เป็นประเด็นที่กำลังถกเถียงกันในโซเชียลนะฮะก็คือมีคนมาโพสต์ข้อความว่าการครอบครองสเปรย์พริกไทยณตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีโทษทางกฎหมายสูงกว่าการครอบครองไซยาไนด์ที่เราพูดถึงกันมาหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถึง
ค่ะ
5 เท่า ซึ่งเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมมันถึงมีโทษร้ายแรงกว่าการครอบครองไซยาไนด์ได้ถึง
อืม
5 เท่า
นั่นน่ะสิ
จริงหรือเปล่าต้องมาพูดคุยกันนะฮะวันนี้เราอยู่กับทนายเกิดผลแก้วเกิดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทนายเกิดผลนะคะตอนนี้อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับเรา
ครับผม
ค่ะโอ้โฮมันเป็นชุดข้อมูลที่ฝนไม่เคยรู้มาก่อนเลยเพราะปกติแล้วอย่างผู้หญิงเวลาเดินทางดึกๆดื่นๆเนี่ยเราก็มักจะได้ยินแบบเออลองพกสเปรย์พริกไทยไหมเพื่อป้องกันตัวอะไรอย่างงี้
ครับ อืม ครับ
คือจริงๆแล้วไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
คือสเปรย์พริกไทย มีกฎหมายนะครับว่าห้ามมีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
ครับ
นะครับเพราะเป็นวัตถุอันตราย
อืม
ชนิดที่ 4 ตามปืระกาศของ
ค่ะ อ ม
กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประกาศชนิดเป็นประกาศเดียวกันกับ ไซยาไนด์
ครับ
นะครับแต่ไซยาไนด์เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่3ทีนี้
ค่ะ
เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องไซยาไนด์แต่ว่าสเปรย์พริกไทยเรารู้มานานแล้ว
อ
ครับ
แล้วก็มีประกาศเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ
า
อืม
ค่ะ
มีประกาศเรื่องห้ามครอบครองสเปรย์พริกไทยไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2535
35
ครับ
ค่ะ
นะครับและมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน1 ล้านบาท
อือหือ
ค่ะ โทษซึ่งค่อนข้างสูงทีเดียว
แต่ในขณ
อืม
ะเดียวกันกับ
ไซยาไนด์
ไซยาไนด์เนี่ยก็เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่4ชนิดที่3นะครับ
ครับ
จำคุกไม่เกิน2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท อันหนึ่ง10 ปี
อืม
อันหนึ่ง2 ปี ปรับ 200,000 กับปรับ1 ล้าน
1 ล้าน
อ้อ
ต่างกัน5 เท่า ครับ
อืม
ครับผม
โอน
อันนี้จริงๆอันนี้คือพูดถึงเรื่องของโทษก่อนนะฮะหมายถึงว่าโทษทางกฎหมายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วว่าเหตุผลเนี่ยทำไมมันถึงมีการปรับหรือว่าการตัดสินโทษที่ค่อนข้างจะร้ายแรงกว่าแต่ว่าคราวนี้ถ้ามองในมุมกลับมาเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
พูดถึงสเปรย์พริกไทยเราก็จะมักใช้กันในการป้องกันตัวแต่ว่าอย่างไซยาไนด์เองเนี่ย
มันค่อนข้างเป็นสารอันตรายเออ
มันใช้ในการป้องกันตัวไม่ได้ มีกรณีหรือว่ามีเคสที่มีการต่อสู้ทางกฎหมายที่มีผู้ที่ใช้สเปรย์พริกไทยในการป้องกันตัวแล้วแพ้คดีด้วยเหตุผลหรือว่าด้วยโทษที่กฎหมายเขาคาดเอาไว้ไหมฮะ
คือสเปรย์พริกไทยเนี่ยครับมันยังไม่มีการถูกดำเนินคดีฐานไว้มีไว้ในครอบครอง
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เนื่องจากผมเข้าใจว่า ส่วนใหญ่ไม่มีตำรวจคนไหนที่ไปจับ คนพกสเปรย์พริกไทย
ครับ
เพราะว่าผมมองว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายนะแต่ว่าประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรมเขาระบุว่ามันอันตราย
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นวัตถุอันตรายนะครับ
ครับครับ
อืม
ทีนี้ เราเคยมีประเด็นก่อนที่จะมีการแก้ไข ก่อนจะมีการแก้ไข กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการข่มขืนกระทำชำเราด้วย
ครับ
ค่ะ
ในช่วงแรกๆมีคนคัดค้านว่าข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยโทษน้อยกว่ามีสเปรย์พริกไทยไปพกพาไปอีกนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าข่มขืนกระทำชำเรามีโทษจำคุก ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ มันยัง เป็นคดียอมความได้
ครับ
ต้องร้องทุกข์ แจ้งความร้องทุกข์ภายใน3 เดือน
อืม
นะครับ
อืม
จำคุกตั้งแต่4 ปีถึง20 ปีแต่สเปรย์พริกไทยระยะ0 ถึง 10 ปีเลย
อ
อื้อฮือื
นะครับ
ม
จนกระทั่งมีการแก้ไขกฎหมายข่มขืนให้มันมีโทษสูงขึ้น
ครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงเปรียบเทียบเรื่องเอ๊ะทำไมผู้หญิงพกพาสเปรย์พริกไทยไม่ได้
อืม
แถมโทษข่มขืนน้อยกว่าสเปรย์พริกไทยอีกครับ
อืม โทษยังสูงอีกอืม
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่มีใครพูดถึงไซยาไนด์เพราะมันไม่เคยมีการเอาไซยาไนด์มาใช้ในทางการก่อเหตุก่อคดีเพราะว่าไซยาไนด์นี่เป็นเรื่องของ สารอันตรายที่
ค่ะ
ครับ
ไปใช้ในอุตสาหกรรมหรือว่า พวก สิ่งที่ไปผสมกับสารหนูยาเบื่อหนูอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าสเปรย์พริกไทยเนี่ยมันมีขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ก็เลยต้องควบคุมรุนแรงนะครับ
อืม แล้วจาก ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆตัวสเปรย์พริกไทยคืออย่างที่บอกว่าโดยปกติเราก็มักจะคิดว่าผู้หญิงมักจะพกเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
พกพาไว้ ค่ะ
นะเวลาที่อาจจะต้องเดินทางไปในที่เปลี่ยวหรือว่ารู้สึกว่าคืนนี้ไม่มั่นใจ
อืม ไม่
พกติดตัวไป
รู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าพกไว้เพื่ออุ่นใจกว่าแบบนี้คือถ้าค้นเจอหรือว่าถ้าตำรวจเจอแบบนี้ก็คือก็ต้องถูกดำเนินคดีไหมคะ
นะฮะ
ถ้าเอาตามกฎหมายแล้วไม่มีข้อยกเว้นเลยครับ
อ๋อก็ต้องถูกดำเนินคดี
ก็ต้องถูกดำเนินคดี
ไม่มีข้อยกเว้นเลยใช่ครับต้องถูกดำเนินคดีเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
ปริมาณของสเปรย์พริกไทยที่มีในขวดเล็กสำหรับพกพาสำหรับพ่นเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
มันอาจจะเป็นดุลพินิจให้ศาลลงโทษสถานเบาก็ได้
ครับ
อืม
คือกฎหมายไม่ได้คำนวณไว้ว่าต้องพกเท่าไหร่โทษเท่าไหร่เพราะมันมีตั้งแต่0 ปี0 ปีจนถึง10 ปีนะครับ
10 ปี
ครับผม
มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล
อ๋อ ค่ะแต่
ครับ
อ๋อ
อย่างไรก็ตามก็คือก็ต้องถูกดำเนินคดี
อืม
อืม
แล้วอย่างนี้จากสถิติเราต้องถามคุณทนายเกิดผลสักนิดหนึ่งฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คือมีคนที่นำสเปรย์พริกไทยไปก่อเหตุไหมฮะ
คือเวลานำสเปรย์พริกไทยไปก่อเหตุเนี่ย มันมีครับ แต่ว่ามันไปเป็นการกระทำความผิดในฐานอื่นด้วย
อืม
ซึ่งความผิดฐานอื่นเนี่ยมันอัตราโทษสูงกว่า
ครับ
เช่นนำสเปรย์พริกไทยไปฉีดพ่นหน้าคนแล้วชิงเอาเงิน
เออ
เขามันก็กลายเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์
ครับ
โดยใช้อาวุธ
ไป
นะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งความผิดฐานชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธเนี่ยอัตราโทษจำคุก15 ปีแบบนี้
ครับ
มันก็สูงกว่าสเปรย์พริกไทยอยู่แล้วนะครับก็บทลงโทษมันก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึง
อ
อืม
ตัวสเปรย์พริกไทย
ืม
ครับ
แต่ถ้า พกไปเฉยๆโดยยังไม่เอาไปก่อเหตุเนี่ย ยังไม่มีการถูกดำเนินคดีเท่าไหร่ครับ
ครับ
อ
อ๋อืเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วถ้าพกเนี่ยโดยปกติเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าคือพกได้ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มาตรวจหรืออะไรหรือว่าไม่ได้ใช้
ม อืมๆ อืม
ก็ปกติ
ในการที่ไปก่อเหตุสร้างคดีไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นไม่ได้ไปชิงทรัพย์คนอื่น
อืม ก็อย่างเงี้ยสามารถไหมคะอย่างฝนเองเงี้ยเพื่อพกไว้เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ
หรือว่าเพื่อความอุ่นใจไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อะไม่ได้เพราะถือว่ายังไงก็ตาม
พกทันทีก็ผิดทันทีเลย
ยังไง
ครับ
ครับ
ก็ตามก็คือเป็นวัตถุอันตรายเป็นสิ่งที่ควบคุม
อืม
ใช่ครับ
ไว้ไม่ให้มีทั้งการผลิตและไม่ให้มีทั้งการนำเข้า
ไม่อนุญาตเลยไม่อนุญาตให้ใครพกพาเลยครับถูกต้องครับ
อาวันนี้ก็โอ้โฮวันนี้ได้ข้อสรุปนะเพราะว่าเหมือนเป็นกฎหมายแล้วจริงๆมีกฎหมายเนี้ยมานานแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นความรู้ที่เราเพิ่งทราบจริงๆ
อืม อา ครับ ครับ
อืม
อ้าววันนี้ไหนๆว่าตัวโพสต์เองเนี่ยมันมีการไปเปรียบเทียบนะฮะกับสารไซยาไนด์ที่เราพูดถึงกันมาในช่วงกันหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะหลังจากที่ข่าวออกมานะตอนนี้เองหลังจากโพสต์นี้เองเนี่ยจริงๆทนายคิดว่ามันควรจะมีการปรับแก้กฎหมายในส่วนของเรื่องของโทษของผู้ครอบครองสเปรย์พริกไทยรวมไปถึงสารอันตรายอื่นๆรวมกระทั่งไซยาไนด์ด้วยไหมฮะ
ค่ะ ไซยาไนด์ด้วย
ไอ้ไซยาไนด์เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นข่าวนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องว่ามีไซยาไนด์ไว้เป็นอันตรายหรืออย่างไรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโทษของไซยาไนด์เนี่ย ก็ยังครอบครองมันก็สูงอยู่นะโทษ2
อืม
ค่ะ
ปีก็เอาไปใช้กระทำความผิดมันโทษถึงประหารได้มันก็อีกเรื่อง
ครับ
อื
หนึ่ง นะครับ
ม
สเปรย์พริกไทยก็เหมือนกันครับ มีครอบครองก็มีโทษอีกแบบหนึ่งแต่เอาไปใช้ความผิดก็อีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมยังมองว่าสเปรย์พริกไทยอ่ะ มันควรจะมีข้อยกเว้น
ครับ
อืม
ให้ผู้หญิงหรือบุคคลที่ ควรสามารถขออนุญาต
ครับ
ได้
อืม
เพื่อใช้ในการป้องกันตัว
อืม
ค่ะ
ขนาดอาวุธปืนยังขออนุญาตได้เลย
ครับ
ทำไมสเปรย์พริกไทยขอไม่ได้และอาวุธปืนเนี่ยโทษไม่เท่ากับพริกไทยด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อย่างกรณีของการครอบครองอาวุธปืนนี่โทษเป็นยังไงฮะ
ถ้าเป็นปืนปกติปืนมันก็มีทั้งมีทะเบียนและไม่มีทะเบียนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นปืนมีทะเบียนครอบครองอ่ะโทษก็จำคุกไม่เกิน10 ปีเท่ากับสเปรย์พริกไทยแต่มันฆ่าคนได้นะสเปรย์พริกไทยมันไม่ถึงขั้นฆ่าคนได้
อืม ครับ
แล้วปืนเนี่ยมันไม่สามารถซื้อหาได้อย่าง ทั่วไปผู้หญิงที่ไหนเขาก็กลัวนะถือปืน
ครับครับ
ก็ดู มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นและประเทศไทยไม่ได้อนุญาตให้พกพาอาวุธปืนได้ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเพื่อการพกพาอาวุธปืนเนี่ยเป็นอันตรายมากกว่าพกพาสเปรย์พริกไทยอีกนะ
อืม
อืม
คืออย่างเช่นคนเมาพกพาเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อชีวิตคนอื่น
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือผู้หญิงพกพาอาวุธปืนเนี่ยคนร้ายเห็นเนี่ย
อืม
มันแย่งปืนก่อนเลยนะครับมัน
มันอาจจะ อันตราย
ครับ
เข้าไปฆ่าหรือทำร้ายผู้หญิงก่อน
อาจจะย้อนกลับมาหาผู้หญิงก็ได้
ครับครับ
ใช่
อืม
เขาแย่งปืนได้ในอันตรายมากกว่าสเปรย์พริกไทยอีกนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
โอ้
เออ
ทางในส่วนตัวผมเองผมมองว่าหนึ่งควรปรับลดอัตราโทษแก้ลงมาให้โทษเบาลง
ค่ะ
กับสอง อนุญาตให้ ผู้หญิงหรือบุคคลทั่วไปขออนุญาตได้เป็นปริมาณที่จำกัดก็ได้ถ้ามันอันตรายมากครับ
ครับ อืม ครับ โอ
อืม้แล้วมีแนวโน้มเร็วๆนี้ไหมคะว่าจะมีการแก้กฎหมายนี้อะค่ะ มีไหมคะ
ตั้งแต่ปี35มาจนถึงปีนี้66แล้วนะครับ 31 ปีแล้วนะ
30
ครับ
ค่ะ
31 ปีแล้วไม่ยังไม่มีการแก้ไขกฎหมายแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายอะไรครับ
อื
อันนี้คือผมถามแบบ
ม
คนไม่รู้เลยนะฮะคุณทนายเกิดผลในกรณีที่เรารู้สึกว่ากฎหมายในลักษณะแบบนี้เนี่ยแล้วหรือกฎหมายในข้อใดก็แล้วแต่ที่เราในฐานะประชาชนรู้สึกว่ามัน
ค่ะ
ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ถ้ามันมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นอย่างในกรณีสเปรย์พริกไทยกับไซยาไนด์อย่างเงี้ยแล้วถ้าเราเป็นประชาชนเรามองว่าเอ๊ะ
ค่ะ
โทษตรงเนี้ยมันดู
มัน
ไม่สอดคล้อง
ดูไม่สอดคล้อง
อยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนกฎหมายอย่างเงี้ยในฐานะประชาชนเราร้องเรียนได้ไหมฮะเพื่อให้มีการเปลี่ยนหรือว่า
มันทำได้อยู่แล้วครับคืออย่างนี้นะครับ
อา
เกี่ยวกับเรื่องสเปรย์พริกไทยหรือไซยาไนด์เนี่ยมันเป็นประกาศกระทรวงฉะนั้น
ครับ
คนที่ออกกระทรวงกฎกระทรวงได้ก็คือรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
นะครับก็สสบ้านก็สสที่เราเลือกไปนะครับ
อืม
ไปนำเสนอแก่รัฐมนตรีแก่คณะรัฐบาล
ครับ
ไปแก้ไขกฎหมายอะไรพวกนี้ แต่ที่ผ่านมาเขาไม่สนใจเรื่องนี้เขาไปสนใจเรื่องงบประมาณ
อืมๆ
อืม
มันก็เลยไม่ค่อยมีการแก้ไขนะครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถร้องเรียนไปได้ไปทางสส
อืม
ได้ครับ
นะฮะ
ครับ
อืม
อืม
อ๋ออาจจะมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนรูปแบบของกฎหมายให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม
อืมอันนี้
ถูกต้องครับ
ค่ะอาก็ถือว่าเป็นข้อกฎหมายที่
ครับ
อย่างผู้หญิงเองก็ไม่ค่อยทราบนะในเรื่องของความรุนแรงของโทษถ้าเทียบกับไซยาไนด์แล้ว
ครับ อืม อืม
หรือแม้กระทั่งอาวุธปืนก็ตามเออก็
ครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนเหมือนกัน
ใช่
นะฮะวันนี้เราก็ได้ทราบข้อมูลนะฮะถึงเรื่องของตัวโทษของการครอบครองสเปรย์พริกไทยว่าจริงมันก็โดยทางกฎหมายแล้วก็มีโทษที่ค่อนข้างจะร้ายแรงเกินกว่าการครอบครองสารอันตรายอย่างไซยาไนด์จริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทนายเกิดผลนะฮะที่มาให้มาตอบคำถามและข้อสงสัยของพวกเรา
มาตอบคำถามข้อสงสัยกับพวกเรานะคะ
นะครับผม